แล้วมันมีบริวารอีกเยอะไหม มีหอไตรยังบ่เสร็จ มีปราสาทสามยอด มีอันนี้วิหารคด มีกุฏิกรรมฐานอีก 10 หลัง
มันหลอดใน เดี๋ยวนี้เอามาเนี่ย มันลงเนี่ย แต่เอาไปมัน
วัดป่าน้ำย้อย หนองพอก ที่แรกงบไป 3,000 บาท ยังบ่ทันได้เสร็จ
ไปเลย
นี่แหละมันแพงมาตกแต่งนั่นแหละครับ
แต่ว่ามันเป็นลายไฟเบา
โอ้ แบบนั้นนะ แต่ผม ถ้าตัวเจดีย์เนี่ยปูนปั้น แล้วก็อะไร ภาพสกรีน แต่พอนั่นนี่ วอลเปเปอร์เนี่ย เดี๋ยวถ้ามันโดนน้ำโดนอะไรมันก็ลอกหมดนะครับ ถามว่าสวยบ่ มันก็สวยอยู่ แต่ว่าอายุมันก็บ่หลายอ่ะ
สีแล้ว ขาวตอนนอกเลย
โอ้ ดีๆ อายุมั่นขวัญยืนเนาะ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย คือกัน ผมก็เบาหวาน
เอาเบาหวานมาฝากกัน
เหรอ
ปี 61
ผมตั้งแต่ปี 51
เป็นที่แรกมันอาหารเป็นคิวหมด ไม่อยาก
แม่น เอ้า ผมเคยผอมเหลือแต่กระดูกอยู่พักหนึ่งเด้ ไทรอยด์ เออ นั่นแหละ อันนี้ผมเพิ่งจะอ้วนขึ้นมาในเมื่อปีที่แล้วเด้ เอ้า ผลไม้ผลอะไรเนี่ย น้ำตาลทั้งนั้นเลยครับ ผมสมมติว่าผมฉันเขาเอาในผลไม้ปุ๊บยังบ่ได้ไปเจาะน้ำตาลมันขึ้นปูด ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาให้
วันนี้มาเมื่อวานนี้มาก่อนมาสัน มานี่มาสันเช้าอยู่กันตลาด ได้มาพักที่นี่ ถามว่ามี แถวนี้มีกินอยู่หมดเลย มีอยู่ว่านั่น มีก็อยู่คนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับมา